กำลังมองหากระบะที่หล่อเท่ไม่ซ้ำใครและคุ้มค่าใช่ไหม นี่คือ อีซูซุดีแมกซ์ X Series 1.9 ไฮแลนเดอร์ ราคาเร้าใจเพียง 729,000 บาท ดีไซน์สปอร์ตดุดันด้วยชุดแต่ง X Series เอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโทนเข้มตัดแดง สติกเกอร์คาดหน้าหลังและภายในโทนดำแดงสุด racing มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ครับ ที่ทั้งแรงและประหยัด และที่สำคัญฟรีดาวน์0บาทครับ ผ่อนสบายๆ แค่ 14,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะครับ หล่อจัดประหยัดจริง โปรดีแบบนี้พลาดไม่ได้รีบจับจอง อีซูซุดีแมกซ์ X Series คันนี้ สวัสดีครับพบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะครับพี่โชกุนมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีก 1 คันนะครับตัวนี้เป็นตัวหายากด้วยนะครับเป็น อีซูซุดีแมกซ์ ครับตัวนี้เป็น X Series นะ 1.9 ไฮแลนเดอร์ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเลยนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับ ได้เป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแบบ Bi-Beam LED ด้วยนะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนเส้นสายตัวรถครับด้านหน้านะครับเป็นลายเขี้ยวสีแดงแบบนี้สวยๆตามสไตล์ของ อีซูซุ นะครับพร้อมซุ้มล้อด้านข้างครับแบบนี้นะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นครับ พร้อมได้ล้อแม็กนะครับเฉพาะรุ่น X Series นะขนาด 18 นิ้วครับตัวนี้เป็นรุ่นเฉพาะ Highlander ด้วยนะครับภายในโช้คครับด้านล่างนะครับเห็นไหมครับว่า ไม่มีร่องรอยการเกิดสนิมเลยนะครับสัก 1 จุดนะอันนี้เป็นรถสภาพใหม่เจ้าของมือเดียวเองนะครับคันนี้ได้เป็นกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้านะคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยในตัวกระจกแล้วนะครับกระจกด้านข้างครับ เป็น body part เดิมนะครับโลโก้เดิมนะครับภายในนะครับห้องโดยสารครับเป็นแบบนี้นะมาดูในส่วนของเสาประตูด้านหน้ากันนะครับคาน หน้าไม่มีการขันขยับแบบนี้เลยนะครับน็อตครบอยู่ทุกจุดทุกตัวนะครับ แผงประตูด้านข้างครับไร้ริ้วรอยครับพร้อมมือจับสี บรอนซ์เงินแบบนี้นะครับแผงประตูด้านข้างบุหนังนะครับนุ่มๆสีดำนะครับเดินได้ด้วยเส้นสีแดงแบบนี้นะครับทำให้รถยิ่งดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับซีลประตูด้านข้างครับไร้ริ้วรอย ขีดข่วนและไม่มีรอยทำโครงสร้างเลยสักจุดเดียวนะครับคันนี้ได้รถสภาพใหม่นะน้องๆป้ายแดงเลยนะครับภายในห้องโดยสารคันนี้กว้างขวางนะโดยเฉพาะเบาะเห็นไหมครับเป็นรุ่น X Series นะในส่วนของเสา B ครับ น็อตไม่มีการขันขยับเลยสัก1จุดนะครับเห็นไหมครับทั้งจุดด้านบนและจุดด้านล่างด้วยนะครับ คันนี้ได้เป็นโครงสร้างรถเดิมนะครับเจ้าของใช้งานมือเดียวเองนะครับเทปและพร้อมติดตั้งพรมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับหน้าจอได้เป็นทัชสกรีนมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังครับเป็นเบาะหนังนะสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะครับและมีแอร์หลังแยกอิสระมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถ4ประตูนะแต่ค่อนข้างอเนกประสงค์มากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาให้ครบจบเต็มเลยนะครับคันนี้มือจับสีดำนะครับเป็นสี piano black นะครับร่องรอยนะครับไม่มีเลยนะครับแทบใช้งานน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับซีลประตูด้านล่างครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับรอยบุบรอยยุบเลยนะครับรอยลักยิ้มสักจุดเดียวไม่มีเลยนะอันนี้เป็นปั๊มเดิมพิมพ์เดิมจากโรงงานเลยนะครับแบบนี้นะทุกจุดนะครับอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะครับเจ้าของใช้งานมือเดียวนะครับคันนี้นะไร้ริ้วรอยครับไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักนะครับหรือตัดต่อกอไม้เลยนะครับกรล็อกประตูนะครับน็อตหัวน็อตอยู่เดิมๆแบบนี้ไม่มีการขันขยับเห็นไหมครับล้อแม็กด้านหลังนะ ไม่มีการเบียดฟุตบาทมานะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กสภาพเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แชสซีด้านในครับเห็นไหมครับว่าร่องรอยการเกิดสนิมนั้นไม่มีเลยนะครับสะอาดหมดจดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะรับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำนะครับชนหนักและก็น้ำท่วมคันนี้ไม่มีเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างท้ายกระบะด้านหลังแบบนี้ครับ เป็นไฟสีเงาฉ่ำแบบนี้สไตล์ของ อีซูซุ คาดด้วยสติกเกอร์สีแดงทรงลายสปอร์ตตามสไตล์ของ X Series นะครับให้มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ไฟด้านหลังนะครับเป็นสีใสๆแบบนี้ตัดขอบด้วยเส้นสีแดงนะครับ ดวงไฟแบบนี้แล้วก็มีกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างจะครบจบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครได้ไปนี่ถือว่าตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะครับ 1.9 ไฮแลนเดอร์ และมีโลโก้ X Series แบบนี้นะรุ่นนี้เป็นตัวยกสูงที่เป็น X Series ค่อนข้างหายากเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวเตี้ยนะที่เราเห็นกันนะ ตัวนี้นะหลุดมา1คันครับค่อนข้างจะหายากมากเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะรีบทักหาพี่โชกุนนะตามข้อมูลการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับมาดูกันครับในส่วนของฝาท้ายแบบนี้นะน็อตทุกตัวไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบทุกจุดนะครับคันนี้แถมแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปใช้งานอย่างเดียวครับบรรทุกได้จัดเต็มหลังกระบะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับน็อตทุกตัวไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะครับเปิดฝากระโปรงด้านท้ายมาฝาประตูด้านท้ายมานะครับไม่มีเสียงดังเลยนะครับการปิดเดิมสนิททุกจุดนะครับฝาท้ายไม่โก่งนะคันนี้ไม่มีการทำโครงสร้างใดๆเลยสักจุดเดียวด้านหลังเห็นไหมครับพี่โชกุนถ่ายให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับคุณผู้ชมมาดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับหรือว่าถ้าหาก อยากได้รูปจุดไหนเพิ่มเติมนะสามารถทักหาพี่โชกุนเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้ดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าฝาท้ายปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถด้านข้างกันแบบนี้เห็นไหมครับว่าน็อตในส่วนของล้อฝั่งขวามือแบบนี้ไม่มีการเบียดฟุตบาทรวมถึงแชสซีด้านในครับโครงสร้างเดิมของแชสซียังแข็งแรงอยู่ทุกจุดนะคัสซีไม่มีการทำไม่มีการดัดโครงสร้างตัวรถใดๆเลยมาสักจุดเดียวนะครับมาดูในส่วนของกระจกด้านนี้ก็เป็นกระจกแบบเดิมๆจากโรงงานแผงประตูด้านข้างสีดำสะอาดหมดจดแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเสาบีครับน็อตไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะครับอันนี้ได้เดิมสภาพโรงงานแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปนะครับถือว่า ประหยัดเงินไปกว่า 200,000 บาทเลยนะครับอันนี้ออกห้างป้ายแดง 900,000 กว่าเลยนะตัว 1.9 ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับถัดมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของกรล็อกประตูฝั่งนี้กันนะครับน็อตทุกตัวนะครับทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับอยู่ในจุดเดิมสภาพเดิมดีๆแบบนี้คันนี้เจ้าของเก่านะครับใส่พรม มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพร้อมเบ้ามือจับเป็นสีเงินแบบโครเมียมแบบนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างจบเลยนะครับคันนี้ซื้อไปใช้งานอย่างเดียวครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วและที่สำคัญมีบันไดข้างด้วยใช้งานง่ายครับ มาดูครับเสา A ด้านหน้าแบบนี้เลยน็อตไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวเห็นไหมครับรวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยสะอาดหมดจดสีดำแบบนี้นะครับควบคุมระบบไฟฟ้าจากด้านคนขับหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นที่เปิดปิดกระจกหรือว่าการปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาด้วยนะครับซีลประตูฝั่งนี้ครับไม่มีร่องรอยการบุบการยุบเลยนะครับไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างหรือตัดแต่งตัวถังเลยสักจุดเดียวนะครับพี่โชกุนถ่ายให้เห็นกันทุกจุดแบบนี้นะครับเหมือนคุณผู้ชมมาดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครสนใจคันนี้นะเข้ามาดูได้เลยครับคันนี้อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46นะครับจัดเต็มกันเลยนะคันนี้นะถือว่าสวยสะอาดหมดจดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับในส่วนของแผ่นโลโก้มอกแบบนี้อยู่ในจุดเดิมสภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับเอารถออกไปจากศูนย์เราสามารถเลี้ยวเข้าศูนย์แล้วก็ตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับ คันนี้ครับมาดูในของพวงมาลัยคันนี้เป็นหุ้มหนังนะครับและเป็นแบบ multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยแบบนี้หน้าจอ TFT ควบคุมการทำงานนะครับเห็นได้ชัดเจนและก็หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยคันนี้ Air Auto นะครับใช้งานง่ายนะและที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้และเป็น4ประตูที่เป็นตัวยกสูงนะพี่โชกุนเน้นย้ำเลยคันนี้โคตรหายากเลยแบบนี้นะเป็นรุ่น X Series แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ 1.9 ไฮแลนเดอร์ ยกสูงแต่ไม่ใช่เป็นรุ่น X Series นะเป็นรุ่นปกติทั่วไปคันนี้นานๆจะหลุดเข้ามาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนของโถงเพดานด้านบนนะสะอาดหมดจดไม่มีรอยเจิมรอยยันเลยสักจุดเดียวนะครับใครสนใจนะคันนี้ฟรีดาวน์นะ0 บาทออกรถได้เลยนะครับผ่อนไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 14,000 บาทตลอดสัญญาได้เลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวพี่โชกุนจะพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้าครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็น DDI Blue Power นะครับมันดียังไงครับเครื่องนี้ก็คือมันช่วยประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ด้วยนะครับแต่แรงบิดกำลังบิดนั้นเหลือๆเนี่ยนะครับพี่โชกุนบอกเลยว่าสุดยอดนะกำลังแรงสูงสุดคันนี้ได้150แรงม้าเลยนะครับ 3,600 รอบต่อนาทีนะคันนี้นะถือว่าตอบโจทย์และ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรุ่นยกสูง ถัดมาครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมครับว่าชายฝากระโปรงด้านหน้าซีลเดิมแบบนี้โรงงานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรูกลมคมกริบทุกจุดนะครับในส่วนของแผ่นกันความร้อนครับซีดจางตามการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้นะถือว่าตอบโจทย์นะใครกำลังมองหารถกระบะที่อึดถึกทนนะมาดูคันนี้ก่อนครับถือว่าประหยัดจากป้ายแดงไปกว่า 200,000 บาทเลยนะครับ เห็นไหมครับในส่วนของแบตเตอรี่ครับถ้าหากว่า CC ไม่ถึงนะเราตรวจสอบให้ก่อนนะถ้าไม่ได้มาตรฐานเราเปลี่ยนให้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าแผ่นมอก.นะครับติดอยู่ในส่วนของคานหน้าของรถยังอยู่ในจุดเดิมแบบนี้นะน็อตคันนี้ไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวในตัวโครงสร้างและเครื่องยนต์ครับไม่มีร่องรอยเยิ้มของน้ำมันเลยสักจุดเดียวนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 นะขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันเลยนะครับใครสนใจนะคันนี้รีบทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับ กรณีใครที่อยาก จัดไฟแนนซ์นะถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดนะพี่โชกุนมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้เลยที่ต่างจังหวัดนะครับกรณีอนุมัติ เรียบร้อยแล้วนะครับไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวมีรถสไลด์จะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับผมรับประกันให้เลย30วันนะครับแล้วก็มีรถสไลด์ฉุกเฉินให้1ปีแถมให้นะครับกรณีรถของท่านไปเสียที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะส่งรถสไลด์ไปรับให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่โชกุนก็ต้องไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ครับ รบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่โชกุนก็ต้องไปแล้วนะครับก่อนจากกันไปครับ รบกวนกดเมนต์กดไลค์กดแชร์คือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โชกุนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่โชกุนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ